ปีใหม่นี้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับผมงานน้อยเงินเยอะนะจ๊ะสาธุเลยงานน้อยเงินเยอะไม่ไม่พวกเรางานเยอะได้ไม่เป็นไรแต่อยากให้เป็นงานเยอะที่แบบว่าได้มาเจอแฟนๆบ่อยๆพวกเรางานเยอะได้พวกเราแต่วันนี้งานวันนี้งานฉนุ่งเหรอ ให้พูดคุยหนึ่งรอยคนท่ววันนี้บรรยากาศดีวันนี้บรรยากาศดีเพราะมีทุกคนเพราะมีทุกคนตรงนี้วันนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันครับลมเย็นดีครับครับกินข้าวหรือยังกินแล้วแล้วกินข้าวหรือยังหิวมาก แนะนำเมนูอะไรอะคุณแนะนำอะไรอะ่ะรามเมงไหมแนะนำแนะนำเมนูอะไรหรอ <c oughs> รู้จักตุ้ยหมูกระทะที่มันอยู่ตรงนี้ป่ะ <c oughs> อร่อยเนาะ <c oughs> แต่ว่ากินทุกครั้งก็คือกลับบ้านไปกินน้ำเพิ่อมอีกสามขวดนะสามขวดลิตรนะ <c oughs> ไม่ใช่สามขวดธรรมดานะ <c oughs> รู้จักตุ้ยหมูกระทะป่ะเคยกินป่ะไม่เคยอ่ะไม่เคยเหรออยู่ตรงนี้ตรงนี้ใช่ใช่อยู่ตรงนี้เองใช่แต่เดี๋ยวต้องไปวันอื่นที่วันถัดไปไม่มีงานเพราะว่า กินแล้วกินแล้วหน้าบัวมากกินแล้วหน้าบัวสุดๆฮะเอาอะไรมาหน้าบัวหมอโซเดียมที่เยอะมากๆเฮ้ยแต่มันอร่อยมันอร่อยมากๆมันอร่อยมากๆใครเคยกินตุ้ยแล้วอร่อยไหมอร่อยสิใช่ยเไหมเค็มเนี่ยพวกคุณไม่ใช่สายเค็มเหมือนพวกผมไงพวกผมฮะใช่เขียนว่ากินกับข้าวเลยพอดีมันคือถูกต้องที่สุดใช่ไหม แล้วส่วนคนใสยหวานจะพูดว่ายังไงเป็นใจแน่เยเอาจริงนะอย่าว่าแต่เขาที่จิีอยู่นี้แล้วผมได้ยินแบบนี้จิบผมก็อยากชะโงนู้ไปดูเหมือนกันสุดไรนะเสียงคนเอออย่าว่าแต่พวกเราเลยนะเขา เขาก็ฟังไปแล้วแต่ท huh. yeah. oh. <e yeah. well, ุกคนที่นี่น่ารักมากเลยนะใจยังอยู่พวกเราอยู่เลยฮะถึงแม้ผมจะชอบ NCT แค่ไหนยังไงทุกคนสำคัญที่สุดอยู่แล้วครับอันนี้คือสัญญาณมันมันอะไรนะ พูดจริงจริงจริงแล้วผมสามารถวิ่งหนีไปก็ได้นะเนี่ยแต่ตอนนอยู่ตรงนี้เอเอเฮ้ยจริงๆแล้วเมื่อกี้แอบมาให้ฟังอขอขิงเนอะเดินผ่านห้องหนึ่งตัวเขาด้วยนะแต่ว่าไม่เจอครับและคนที่โลกที่สุดตอนเดินผ่านห้องหนึ่งตัวเขาอะนี่คนนี้เลยเดินมองอ๋อไม่มีใครเดินแล้วปิดมิดเลยครับเดินแล้วเห็นไหม มผมกูตื่นเต้นมากเลยอ่ะผมก็พอผ่านไปบอกเฮ้ยนู่นนึงใจเย็นเราแค่เดินผ่านห้องอย่างตัว <era> เขาเขาไม่ได้เปิดประตูห้องอย่างตัวด้วยซ้ำเราไม่เห็นเขาเราแค่เดินผ่านเฉยๆอ๋อโอเคพูด yes เปลี่ยนไม่เขาไม่ใช่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางครับระวังจริงๆแล้วตอนนี้มันมันแค่ไอเฉย ไอเล e ฟยูอะฮ่าดูดูดูถึงขั้นขันหลังหนีอ่ะดูเราเลือกในกองในกองสนุกสนานมากเลยครับผมเมื่อวานนี้รู้ครับโอเคเมื่อวานนี้ถ่ายที่คอนโดผมเองในเรื่องโอ้คอนโดของภูมิกับบ้านตามนี่ต่างมากเลยครับ โอ้โสุดสุด yes นั่นน่ะสิสสสส then, ส yes. แต่ห mm ้องดูอลังการเวอร์มากเมื่อวานนี้ก็ถ่ายสนุกมากใช่เรารวยหมื่นล้านป่ะโอ้โหฮัลโหลฮโหเอ้ได้แล้ว oh yes <laughs> hmm? <laughs> going me? me? Yeah. Uh, maybe... Uh, I don't know. Next